คุณเคยอิจฉาคนตายไหม ผมมักจะอิจฉาเขาอยู่บ่อยๆ ผมว่าพวกเขาโชคดีนะ ใครไม่เป็นผมอะ ไม่รู้หรอก
ตั้งแต่พี่จากไป บอยก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะพี่ ช่วยฉันทำงานทุกอย่างเลย ฉันอยากเห็นลูกมีความสุข ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกของเรามีความสุขนะพี่
หนูเอาหมูปิ้งห้าไม้นะป้าเอียดป้าเอียดหนูเอาหมูปิ้งห้าไม้
อ๋อจ้าจ้า
เป็นอะไรอ่ะเหม่อแต่เช้าเลย
คันนี้ประมาณเท่าไหร่เหรอ
อ๋อคันเนี้ยแฟนหนูก็ใช้อยู่ก็ประมาณ40,000กว่าบาทเองจ้ะ
ฮะ40,000
ใช่
แพงเหมือนกันเนาะ
นี่จ้ะ
พี่ครับลอตเตอรี่ไหมครับ
ไม่
สักใบนะครับ
ไม่อะจ้าขอบใจจ้า
ขอบคุณครับ พรุ่งนี้รวยครับพรุ่งนี้รวย
เฮ้ยบอยมึงรู้ยังไอ้ชัยไม่ออกมอเตอร์ไซค์ใหม่เลยเว้ย
แล้วไงวะ ก็ไม่เห็นเกี่ยวกับกูเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เห็นมันตามน้องแพรมึงอยู่อ่ะ นี่แม่งลงทุนออกรถใหม่มาโชว์สาวเลยนะเว้ยไปขอแม่ซื้อสักคันดิบอย
มึงก็รู้นี่ รถคันหนึ่งก็ไม่ใช่คันถูกๆนะเว้ย บ้านกูก็ไม่ได้รวยเหมือนไอ้ชัย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนไม่โมโหดิเดี๋ยวกูให้ลองขี่รถพี่กู คันนี้จัดเต็มเว้ย
ปกติก็ไม่ให้จับอยู่แล้วนี่ จะให้กูขี่เหรอ
มึงจะขี่ป่ะวันนี้วันเดียวเดี๋ยวกูโดนพี่กูด่าไปไปไป
เออ
แจ็ค
ครับแม่
กินข้าวไหมลูก
สวัสดีครับแม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแจ๊ครีบกลับบ้านครับ
จ้า จ้าจ้า
กลับแล้วครับแม่
แหมวันนี้อารมณ์ดีจริงๆเลยนะเดินผิวปากมีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกแม่ ก็แค่วันเนี้ยไอ้แจ็คอ่ะมันให้บอยลองขี่รถมัน โหแม่โคตรเจ๋งเลย มาถึงบ้านใช้เวลาแค่10 นาทีเองนะแม่ ไม่ต้องไปเสียเวลาขึ้นรถเมล์เบียดกับใครด้วย บอยว่านะ ถ้าบ้านเรารวยนะแม่ มีสักคันก็คงดีนะ
บอยอยากได้มอเตอร์ไซค์มากเลยเหรอลูก
แม่ก็รู้นี่ว่าบอยก็อยากได้มาตั้งนานแล้วอะ ทำไมแม่จะซื้อให้บอยเหรอ
ก็แม่เห็นว่าบอยเนี่ยตั้งใจเรียนหนังสือเป็นเด็กดีผลการเรียนออกมาก็ดีด้วย แม่ว่าแม่จะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้บอยสักคันหนึ่ง
จริงนะแม่
จริงสิลูกบอยจะได้มีเหมือนคนอื่นเขาพอดีว่า แม่ถูกลอตเตอรี่อ่ะ
ฮะจริงเหรอแม่ ขอบคุณครับแม่
อื
บอยรักแม่ที่สุดในโลกเลยบอยจะตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีของแม่นะ
ม อืมแม่ก็รักบอยมากที่สุดเลยลูก เพราะว่าบอยอ่ะเป็นความหวังของแม่เป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดของแม่ตั้งใจเรียนนะลูกนะจบมาจะได้สบายไม่ต้องลำบากเหมือนแม่เข้าใจไหม
ครับ ครับ
จริง ห่วงน้องเลย ใช่อ่ะแต่ไม่ใช่แนวของพวกเราอ่ะ
แหม ทำไมต้องใส่หมวกน็อกรัดคางแน่นหนาขนาดนั้นด้วยวะคือมันใช่วะ
ไม่ใช่อ่ะ
ที่มึงอ่ะเอารถเนี่ยจะมารับน้องแพรกูอะ กูว่านะ มึงอ่ะเอารถเนี่ยไปซื้อข้าวให้แม่ที่บ้านดีกว่า
เออ จำไว้เลยชัย อย่าโดนรถซื้อกับข้าวแซงแล้วกัน รถไอ้บอยเพื่อนกูคนนี้แหละจะทำให้แพร่ไม่ออก
เหรอ
เออ
กูว่าไม่มา
แม่
หืม
รถที่ซื้อมามันต้องซ่อมอีกเยอะเลยอ่ะ บอยขอตังค์สัก10,000ได้ไหม
หืม10,000เชียวเหรอลูก
นะแม่
ก็รถเราเพิ่งซื้อมาใหม่ๆอะทำไมมันแพงจังอะ
ก็มันต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่อีกเยอะเลยอ่ะ เนี่ยพี่แจ็คอะมันซ่อมให้ฟรีนะแม่ไม่คิดค่าแรงด้วย นะแม่นะ นะ
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้
จริงนะขอบคุณนะแม่
แต่ต้องพรุ่งนี้นะ
ได้ครับแม่
อืม เฮ้อ สงสัยจะต้องไปกู้รอบสอง แต่เพื่อความสุขของลูกเราต้องอดทน ก็แค่ขายของเพิ่มตอนกลางคืนแค่นั้นเอง
ถ้าไม่ตรงเวลาฉันเอาจริงนะอ้าวไปไปไปดอกก็ไม่ค่อยจะจ่ายตรงเวลา
ใจที่เต้นระรัวกลัวลูกไม่กลับมาเพราะแค่อยากจะเห็นคุณกลับมาครบ32แค่อยากจะเห็นคุณ ก็จะเข้านิทราในคืนนี้ ชีวิตมันสดเพราะถ้าโชคดีแค่ตายไปชีวิตมันสดโชคร้ายคือวันพิการไงชีวิตมันสดเพราะถ้าโชคดีแค่ตายไปชีวิตมันสดโชคร้ายคือวันพิการแต่ดันไม่ตายไง ไม่ตายไม่ตายบนเตียงรอพ่อรอแม่ออกจากงานมานั่งเฝ้ามาป้อนข้าวทั้งที่เขาเลี้ยงเรามาตั้งแต่แบบเบาะ คนที่ตายนั้นโชคดีส่วนคนเป็นผีคือคนต้องนอนให้พ่อแม่
วันนี้อารมณ์ดีจังเลย
ตัวเองได้ไหม ชีวิตมันสดเพราะถ้าโชคดีแค่ตายไปชีวิตมันสดโชคร้ายคือวันพิการไงชีวิตมันสดเพราะถ้าโชคดีแค่ตายไปชีวิตมันสดโชคร้ายคือวันพิการแต่นั้นไม่ตายไงเพราะถ้าโชคดีแค่ตายไปชีวิตมันสดโชคร้ายคือวันพิการไงชีวิตมัน
กูว่านะ เครื่องรถมึงอ่ะไม่ไหวแล้วว่ะ เสียงเครื่องนี่ดังกาวเลย
ไอ้นัทมึงอ่ะไม่ต้องห่วงกูหรอก กูคนจริงเว้ยเดี๋ยวกูอ่ะจะเอารถไปเปลี่ยนให้หมดเลย จะบิดแม่งให้หายไปทั้งคนทั้งรถเลยเว้ย
สดไหวบอยอย่างนี้สิวะ
โธ่ระดับกูแล้วมึง แน่นอนว่ะ แม่แม่พรุ่งนี้บอยไม่กลับบ้านนะ
บอย เดี๋ยวก่อนลูกบอย
บอยจะรีบเอารถไปซ่อม
บอย อ่านหนังสือมั่งหรือเปล่าวะลูกพักนี้ทำไมกลับบ้านดึกๆดื่นๆนะแม่เป็นห่วงนะ
แม่อย่าเพิ่งบ่นนะบอยจะรีบไปเดี๋ยวร้านปิด
บอย บอย
ไม่ทันแล้วแม่ไปกินข้างนอกนะ
บอยลูก บอย บอยลูก บอย
เอาไงดีบอยคืนนี้ได้ข่าวทำรถใหม่ทั้งคันเลยเหรอ สำหรับกูไม่มีแบบขำๆไม่รถก็หญิงว่าไง
อย่ามัวแต่แพร่มเลยว่ะ ใครวินเอารถไปเลย
เดี๋ยวกูจัดให้
แล้วอย่ามาเสนอหน้าให้กูเห็นเลยกัน
ให้ทะยานยังไม่คิด ชีวิตมันสดต้องแรงไม่แพ้ใครชีวิตมันสดสิ่งตัวเองได้ตามใจชีวิตมันสดต้องแว้นต้องวัดใจชีวิตมันสดกลายเป็นสดก็ภูมิใจ แต่ฟ้า ที่เงียบสงัด ได้ยินเพียงเสียง
เดี๋ยวตรวจสอบนะฮะ ขณะ2นว2 4ขณะนี้ว15เหตุว40นะครับ วยว 40นะครับกับรถอะไรตอนนี้รายละเอียดว00ขอรถพยาบาล1คันขอรถพยาบาล1คันมีผู้ป่วย บาดเจ็บ1ราย นะครับ
ร้องไห้อีกแล้ว วันนี้แม่ทำข้าวต้มของโปรดมาให้นะ กินข้าวสักนิดนะลูกนะนะหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งนะลูกนะนะ บอยบอยสักนิดหนึ่งลูกเดี๋ยวนะกินนิดเดียวนิดเดียวลูกคำหนึ่งนะคำหนึ่ง บอย แม่ขอโทษนะลูกนะ แม่ขอโทษที่แม่ทำให้ลูกเป็นแบบนี้ แม่ขอโทษนะบอย แม่ผิดเอง แม่ผิดเองที่แม่เป็นคนซื้อความตายให้ลูกแม่ผิดเองแม่ขอโทษ
ภายนอกร่างกายผมนิ่งเฉย แต่ภายใน มันเหมือนกับตกนรกทั้งเป็น จนถึงตอนนี้ แม่ก็ยังไม่ว่าผมสักคำ ผมอยากจะลุกขึ้นไปกอดแม่ ช่วยปลอบแม่ แต่ว่าร่างกายของผม มันไม่ตอบสนองอะไรเลย มีเพียงอย่างเดียวที่มันบอกความรู้สึกของผมได้ มันคือน้ำตา และถ้ามันพูดแทนผมได้ ผมอยากจะบอกให้มันขอโทษแทนผมด้วย ขอโทษกับทุกสิ่งที่ผมทำลงไป ทำไมผมไม่ตายไปเลย แต่กลับเป็นคนที่ผมรัก
และ
รักที่สุด
วันหนึ่ง
ต้องมาตายทั้งเป็นเพราะผม
นายจะรู้
ต้องมาตกนรกคอยดูแลชีวิตผมอีก
ว่าใครที่รักนาย
ผมอยากจะตื่นเดี๋ยวนี้
ยิ่งกว่า
อยากตื่นจากฝันร้ายที่ทรมานนี้สักที
และวัน
แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
มันอาจจะสาย
เวลานั้นจะมาถึงสักที
ที่จะเอ่ยคำว่ารักให้ฟัง ยิ่งบิดให้ไว
คนตายคนเป็น
กลับยิ่งไกลคนสำคัญ
คุณว่าใครโชคดีกว่ากัน
และมันอาจจบลงหากนายพลาดพลั้ง พรุ่งนี้อย่ากอดแม่
มีใครรู้จักไหมครับ มีใครรู้จัก
เล
ผู้ที่รับบาดเจ็บไหมครับว่าเป็นใครมาจากไหน
ย พรุ่งนี้ นายไม่ต้องมาหา
อ๋อชื่อบอยอะครับ
พรุ่งนี้ อาจไม่ได้บอกลา
มีคันเดียวใช่ไหมครับ
รอพรุ่งนี้บอกรักแม่อาจไม่ได้ฟัง
หยุดใช้ถนนเป็นสนามประลองนะครับ โชคดีคุณตายไปโดยไม่ต้องทรมานแต่ถ้าโชคร้ายคุณพิการไปตลอดชีวิต ผมเนี่ยเห็นมาเยอะแล้ว